ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มธัญญาหารเนสวีต้า ครีมเปลี่ยนสีผม L'Oreal Excellence ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
วันนี้เสนอตอนไม่เอาน่าเกรงใจ
นี่ไงนี่ไง <laughs> รูปถ่ายที่มหาลัยไง ฉันถ่ายกับน้องหนอนตอนไปเที่ยวทะเลกันไง แปลกเนอะทำไมแกไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
แกบอกวันฉันผิดไง
โทษทีเพื่อน <laughs> ฉันก็เลยได้ไปกันหนุงกันหนิงจุ๋งจิงกับน้องหนอนที่โน่นตามลำพังสองต่อสองไง เออดีนี่รูปถ่ายที่มหาลัยนี่ตอนที่ฉันตกลงไปในบึงและโดนปลามันตอดไอ้นั่นไง
อะไร
ขาไง แปลกวะเดินอยู่ดีๆก็สะดุดอะไรไม่รู้อ่ะ
เออขอโทษว่ะฉันแกล้งถีบแกแล้วดึงไม่ทันตกลงไปเลย เฮ้ย กล้องใหม่เหรอ
แน่นอน ดิจิตอลด้วย <coughs> วิ หน้าแก่จังกล้องนี้ไปถ่ายเฉพาะสาว
ๆแล้ว น้องหนอไม่ว่าแกซื้อมาเนี่ย
โอ้ยช้างเท้าหน้าอย่างฉันนี่ต้องขออนุญาตเมียด้วยเหรอ
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
อ้าวน้องหนอ
แต่ก็เกรงใจนะ นะ บ้า
อ้าวน้องหนอ
พอเลยพอเลย
ว่าอะไรคะ
ว่าน้องหนอน น่ารักอ่ะ
เออกล้องที่แกบอกว่าเอาไว้ถ่ายสาวๆน่ะถ่ายน้องหนอหน่อยสิ
เอา
ทำไมอ่ะนี่แกว่าน้องหนอไม่สาวเหรอ
ไม่ใช่
คือว่าพี่เอกเขาคงกลัวว่าวันนี้หนอแต่งหน้าน้อยไปค่ะอย่าถ่ายเลยค่ะถ่ายไปก็เปลืองฟิล์มเนาะเออ อ๋อพี่รักขา เดี๋ยวนี้พี่เอกเขารู้จักคิดเองแล้วนะคะขนาดหมอบอกว่าอย่าซื้อกล้องใหม่นะ เขาเชื่อค่ะเขาไม่ซื้อเลยน่ารักที่สุดเชื่อฟังที่สุดค่ะ
เหรอ เออนี่ขอดูกล้องฟิล์มของแกหน่อยสิ
เอาเจ้าอยากอยากอยากดูรูปถ่ายที่กล้องถ่ายกล้องฟิล์มใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออไปดูเลยไปดูต่อที่บ้านเลยที่ห้องเลยปะ
พี่ยังไม่เคยเห็นเหรอคะ
อ๋อยังไม่เคยเห็น
สักแท้โต้ด้วยไม้แข็งไม้ฝาตาช้างบอกแข็งไม่แพ้กันครับสักแท้ถอยฉากมาทาสีไม้ฝาตาช้างบอกไม่ต้อง
เออ
สีสักทองสวยมาให้แล้วโอ้โหครับไม้ฝาตาช้างมีทีเด็ดครับ
เออเอาเฮ้ย
ฉันต้องถอดคลิปเสียงส่งอาจารย์ ต้องการความเงียบ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าคนอย่างพี่กวินเนี่ยก็จะมีวันส่งงานไม่ทัน
ฉันไม่ใช่พวกดินพอกหางหมูเหมือนแกนะ
พี่กวินอยู่ไหมคะ
โอ้โหนี่จะรอให้เดินไปเปิดบ้างได้ไหมเนี่ย
ชักช้าเสียเวลา ซื้อเค้กมาฝากค่ะ
โอ้ยขอบใจมากขอบใจ
ของพี่กวินคนเดียว
ขอบใจจ้า
โอ้เห็นจะอยากกินเลยเค้ก
พี่กวินทำงานอะไรอยู่ล่ะคะ ให้ติมช่วยนะคะ
กำลังถอดคลิปเสียงส่งอาจารย์นะจ๊ะ
อืม
แต่มันมีเสียงอะไรมันมาคอยรบกวน
ไม่ยากค่ะ
เฮ้ย
ให้ติมช่วยนะคะเรื่องถอดเนี่ยไอติมถนัดนะคะ
เฮ้ย
ถอดคลิปเสียง ตกใจทำไม
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ พี่ไม่รบกวนไอติมดีกว่า
อืมงานแค่นี้สบายมากเลยค่ะ
มีหลายแผ่นอยู่นะเนี่ย ของศุกร์นี้ ของศุกร์ที่แล้ว ของศุกร์โน้น
ไอติมถอดให้ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ถ้าไอติมไม่ได้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวไอติมก็ต้องไปช้อปปิ้งอีก
ลองดูก็ได้จ้ะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
พี่กำลังอยากกินกาแฟอยู่พอดีเลยงั้นไอติมเริ่มก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่ขอตัวแป๊บหนึ่ง ถ้าไอติมไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่เป็นไรนะ
พี่กวิน
อยู่คนเดียวเมื่อตอนเย็นๆก็ไม่เห็นว่ามันจะมีใครใครมาเคียงกันเอา เฮ้ย
นายต้องช่วยฉันด่วนเลย
เฮ้ยอะไรวะ โอ้เอาเอาอะไรเนี่ย
ฝน ไหนบอกพี่ว่าจะกลับก่อนพระอาทิตย์ตกไง
พี่ฟ้าไม่เคยได้ยินเพลงเหรอคะ พระอาทิตย์ที่ตกทางโน้นไม่พร้อมที่ตกทางนี
เหมือนเดิม้ครับ
ไม่ตลก
มันก็เหมือนเดิมอะฮะ
บอกพี่ว่าจะกลับหนึ่งทุ่มไง นี่มันสองทุ่มแล้ว
แต่นี่มันอีกตั้งสามนาทีนะคะ กว่าจะสองทุ่มอ่ะ
กลับบ้านดึกๆเนี่ยมันอันตรายรู้ไหม
นี่พี่ฟ้า พี่ฟ้าไม่ต้องกลัวเลยนะ พวกโจรต่างหากที่ต้องกลัวฝนอย่า
ไม่เจ็บหรอ
เจ็บมาก โอ๊ย
ใช่เรื่องตลกเลยนะ
ฝนก็ไม่ได้ตลกนะคะ แต่ว่าฝนต้องทำงานจริงๆอะ
เอานะคุณ ฝนเขาก็โตแล้วเขามีความรับผิดชอบ
คุณก็พูดได้สิไม่ใช่น้องคุณนี่
ถ้าเป็นน้องผมอะนะ ผมไม่ดุขนาดนี้หรอก
จริงเหรอคะพี่ชาย
มากไปละมากไป
เอานะ
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล ถึงแม้ว่าฝันของเราต่างกัน
ตอนเลือกเรียนที่นี่ใครๆก็ถามผมว่าทำไมไม่เรียนเหมือนคนอื่นๆ
นี่คือการเฟซสินค้าแบบไฟโฟนะคะ
เรียนไปทำงานไปจะไปเรียนรู้เรื่องอะไร แล้วจะมีอนาคตไหม
ขอบคุณมากนะคะ ขายดีจริงๆด้วย